Government officials
ลองไปเกาะติดทั้งตลาดหุ้นตลาดทุนค่าเงินบาทลองไป
Many.
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ First Up กับ SpaceBar Money เสิร์ฟข่าวเศรษฐกิจในเช้าวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันยี่สิบห้า ค่ะ ตลาดหุ้นโลกเปิดมาเช้าวันนี้ มีอาการไซด์เวย์นะคะ ตลาดจะรอข่าวใหญ่ที่จะมีการประชุมของเฟดในเวที Fed Symposium เสวนาประจำปีที่ Jackson Hole และ speech ของประธานเฟดพาวเวลที่จะพูดในช่วงของพรุ่งนี้เวลาบ่ายสามในช่วงเวลาสามทุ่มนะคะ ตามเวลาของบ้านเรา ส่วนตลาดหุ้นในไทยนะคะสำหรับวันนี้เราก็เห็นการเปิดแล้วก็ยังคงฟื้นตัวต่อเนื่องนะคะ เมื่อวานนี้ rebound บวกขึ้นมา สิบสอง จุด วันนี้ไปต่ออีก สาม จุด หรือว่า ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ นะคะสำหรับวันนี้หุ้นที่เป็นหุ้นใหญ่ในกลุ่มปิโตรเคมียังนำทีมในการบวกต่อเนื่องนะคะ วันนี้ พี ที จี ซี บวกมาอีก หกเปอร์เซ็นต์ นะคะสำหรับปูนใหญ่บวกมาอีก หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ หุ้นของ KBank นะคะ วันนี้ราคาเริ่มนิ่งแล้วหลังจากที่บวกแรงมา สอง วันติด หลังจากที่มีการประกาศโครงการ Early Retire ของพนักงานในรอบใหม่ไปนะคะ การบินไทยกลับมาบวกได้อีก ศูนย์จุดเจ็ดสี่เปอร์เซ็นต์ และหุ้น True วันนี้บวกมา หนึ่งจุดเจ็ดสี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ วันนี้จะไปมองทิศทางของการลงทุนในตลาดหุ้นไทย แล้วก็วางแผนกับทิศทางของการจัดสินทรัพย์ทั่วโลกนะคะ หลังจากที่เราน่าจะต้องติดตามการประชุมของเฟดที่จะเกิดขึ้นในช่วงสุดสัปดาห์นี้นะคะ รวมไปถึงสิ่งที่เป็นประเด็นต่อเนื่องนะคะ หลังจากที่การประชุมของเฟดรอบที่ผ่านมาผ่านพ้นไปนะคะ ยังคงอัตราดอกเบี้ย แล้วก็ประธานเฟด มีการส่งสัญญาณเรื่องของการต้องจับตาภาวะเงินเฟ้อ ขณะที่มีคณะกรรมการเฟดสองท่านที่เสียงแตกเรื่องการเสนอให้ลดอัตราดอกเบี้ยนะคะ Minutes หรือว่ารายงานของการประชุมออกมาในรายละเอียดเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะ จะเป็นยังไงบ้างสำหรับ เอฟ โอ เอ็ม ซี Minutes แล้วก็จะมีผลอย่างไรนะคะ ไปถึงคาดการณ์ของการประชุมในเวทีของเฟดที่จะเกิดขึ้น รวมไปถึงการประชุมของเฟดที่จะกำหนดอัตราดอกเบี้ยอีกครั้งหนึ่งในช่วงของเดือนกันยายนนี้ด้วยนะคะ วันนี้คุยกับคุณชาตรีโรจนอาภา Head of Investment Consultant จาก เอส ซี บี ซี อี โอ ธนาคารไทยพาณิชย์ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่โรจน์ค่ะ
สวัสดีครับคุณกีตาร์
พี่โรจน์คะ เอฟ โอ เอ็ม ซี Minutes เมื่อคืนที่ออกมานะคะ ในภาพรวมเราเห็นเรื่องของการคงดอกเบี้ย เห็นการเสียงแตกของคณะกรรมการเฟดสองท่านนะคะ แต่ว่ามีอะไรที่เป็น take away สำคัญสำคัญสำหรับตัว Minutes ที่ออกมาไหมคะ
ครับจริงๆต้องบอกว่า Key Takeaway ของ Minute ที่ออกมาเนี่ยมันน่าจะเป็นในเชิงที่ว่า Member ทุกท่านที่โหวตอะครับมีความกังวลทั้งสองเรื่องก็คือกังวลทั้งเรื่องของเงินเฟ้อที่อาจจะมาจากกำแพงภาษีต่างๆแล้วก็มีความกังวลทั้งเรื่องของการจ้างงานซึ่งเอ่อก่อนจริงๆตอนที่เฟดประชุมอะครับเอ่อตัวเลขการจ้างงานเนี่ยยังไม่ได้ออกนะของเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาแล้วก็เอ่อยังไม่ได้มีการ revise down ตัวเลขของเดือนก่อนหน้านั้นณขณะนั้นเองเนี่ยเฟด member บางท่านก็ concern แล้วว่าตัวเลขการจ้างงานเนี่ยมันน่าจะแย่ลงในช่วงที่เหลือของปี เพราะงั้นเนี่ยมันก็กลายเป็นว่าทุกคนที่อยู่ในที่ประชุมวันนั้นเนี่ยกังวลทั้งสองเรื่องนี้ แต่เหตุผลที่บางคนให้คงดอกเบี้ย บางคนอยากจะลดดอกเบี้ยเนี่ยเพราะว่าสองฝั่งนี้ให้ความสำคัญกับกับสองประเด็นที่ไม่เท่ากันเนาะย้อนกลับไป mission ของเฟดมันมีสองเรื่องเนาะก็คือหนึ่งก็คือเรื่องของการ price stability คือการให้ราคาสินค้าเนี่ยมันราคาคงที่เนาะเงินเฟ้อต่ำแล้วก็อีกด้านหนึ่งเนี่ยคือ maximize employment ก็คือการเพิ่มการจ้างงานให้มันเต็มอัตราอะไรเงี้ยปัจจุบันเนี่ยมันมีความเสี่ยงทั้งสองด้านเนาะทั้งภาษีที่อาจจะทำให้เงินเฟ้อเพิ่มขึ้นแล้วก็การจ้างงานที่อาจจะชะลอตัวลงตามการชะลอตัวของการบริโภคแล้วก็ความกังวลต่างๆเรื่องของเศรษฐกิจนะฮะซึ่งวันนี้คนที่อยากจะให้ลดดอกเบี้ยเนี่ยก็กังวลว่าเอ้ยตัวเลขของการจ้างงานเองเนี่ยมันน่าจะย่ำแย่ลงได้เร็วกว่าการปรับตัวเพิ่มขึ้นของอัตราเงินเฟ้อนะก็ทำให้มีสองท่านก็คือคริสโตเฟอร์วอลเลตนะฮะกับมิเชลโบแมนเนี่ยที่โหวตลดดอกเบี้ยในครั้งนี้นะฮะในครั้งที่ผ่านมานะส่วนที่เหลือเองเนี่ยยังเป็นในลักษณะที่ว่าก็กังวลทั้งคู่นั่นแหละเพียงแต่ว่ายังกังวลเรื่องของเงินเฟ้อมากกว่าแล้วก็ส่วนหนึ่งก็อาจจะอยากรอดูเรื่องของตัวเลขเงินเฟ้อเดือนสิงหาคมด้วยเพราะว่ากฎหมายภาษีนำเข้าต่างๆสหรัฐเนี่ย effective โดยส่วนใหญ่มันจะเป็นหนึ่งสิงหาเนอะเพราะงั้นตัวเลขเดือนสิงหาเนี่ยจะเป็นตัวบอก impact เบื้องต้นของเรื่องภาวะเงินเฟ้อที่เกิดขึ้นจากการการตั้งกำแพงภาษีของสหรัฐเพราะงั้นเนี่ยกว่าเฟดจะประชุมรอบหน้าก็คือช่วงประมาณ สิบหก สิบเจ็ด เนอะกันยายนเพราะงั้นเขาจะมีเวลาดูตัวเลขเดือนสิงหาอีกรอบหนึ่งนะซึ่งจะออกประมาณวันที่ประมาณสัปดาห์ที่สองของเดือนกันยายนนะซึ่งก็เป็นเหตุผลที่ส่วนใหญ่เนี่ยยังคิดว่าเป็น wait and see ได้นะก็คงจะทำให้ สิ่งที่ออกมาสะท้อนให้ชัดเจนนะว่าทุกคนกังวลไม่ใช่ไม่กังวลนะกังวลทุกคนเลย แต่ว่า weight น้ำหนักหรือความเร่งด่วนเนี่ยยังไม่เท่ากัน โดยที่ minute ก็เขียนเอาไว้ด้วยว่าการลดอัตราดอกเบี้ยในครั้งต่อๆไปเนี่ยจะพิจารณาถึงผลกระทบที่เกิดขึ้นจาก ภาษีว่ามันมีผลกระทบ ในลักษณะที่เป็น persistent คือคงคงคงทนถาวรยาวนานแค่ไหนนะแล้วก็ impact ที่เกิดขึ้น magnitude ของไอ้กำแพงไอ้ขนาดของผลกระทบกำแพงภาษีเนี่ยมากน้อยแค่ไหน โดยส่วนใหญ่ก็ยังให้ความเห็นเป็น data dependent อยู่นะแต่ว่าก็จะโฟกัสเรื่องภาษีนี่แหละว่า impact กับ inflation อย่างไร โดยตัวเลขเดือนสิงหาเนี่ยน่าจะบอกเราได้เบื้องต้นนะครับ
แล้วคือถ้าดูสัญญาณจาก minutes ที่ออกมานะคะ แนวโน้มที่อาจจะมีผลต่อการ speech ของประธานเฟดนะคะ ในเวทีแจ็คสันโฮลเนี้ยจะเป็นยังไงคะ แนวโน้มจะเห็นท่านส่งสัญญาณในการเปิดทางในการลดดอกเบี้ยหรือเปล่า หรือว่าความกังวลใจเรื่องเงินเฟ้อที่ค้างคาแล้วก็มีสัญญาณมาตั้งแต่การประชุมรอบที่แล้วเนี่ยจะทำให้โทนครั้งนี้เนี่ยออกมา hawkish มากกว่าที่ตลาดคิด
เฟด เอ่อ speech ที่แจ็คสันโฮลโดยเจอโรมโพเวลอันเนี้ยแกพูดในฐานะตัวแทนของ member เฟดเนอะแกไม่ได้พูดในความเห็นของแกเองเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เชื่อว่าแกก็ต้องยึดตาม minute ที่ออกมานั่นแหละว่าก็คนส่วนใหญ่เขาบอกว่าเขาจะรอดู มันก็น่าจะออกไปรอดูนั่นแหละ เพียงแต่ว่าสิ่งที่ต้องโฟกัสก็คือว่าไม่ใช่ไม่ใช่ prepare remark ที่เขาเตรียมมาพูดนะเนาะแต่คงจะเป็นคำถามที่เขาถามตอบในที่นั้นมากกว่า ซึ่งแน่นอนว่าต้องมีคนถามอยู่แล้วเนาะเรื่องของการลดอัตราดอกเบี้ยเองเนี่ยก็ อาจจะต้องไปดูลักษณะของ mood and tone ภาษากายต่างๆ ที่ท่านประธานสื่อออกมานะ <laughs> ว่าว่ามันจะเอียงโน้มไปทางไหนนะซึ่งผมก็ยังเชื่อลึกๆว่าตอนนี้ตัว member ส่วนใหญ่เองเนี่ยก็ยังมีความไม่แน่ใจว่าควรจะลดหรือไม่ในในการประชุมเดือนกันยายนนี้นะผมก็คิดว่ามันคงอยู่ที่ที่ที่ตัวเลขจริงๆแหละ ซึ่งวันนี้ตลาด ทุนเนี่ย price in ไปแบบระดับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนอะว่าเฟดจะมีการลดดอกเบี้ยในเดือนกันยายนนี้เกือบจะแน่นอนนะแล้วก็บางส่วนเนี่ยมี probability ที่จะลด สองครั้งเอ้ยสอง notch ซะด้วยซ้ำไปคือ ศูนย์จุดห้า ซะด้วยซ้ำไปเพราะงั้นนี่ก็ถือว่าตลาดเนี่ย มองมองมองเกินกว่าสิ่งที่ minute ที่ออกมาเมื่อเมื่ออ่าเมื่อวานนี้นะแต่ก็ต้องก็ต้องแจ้งว่าก่อนที่เฟดประชุมอะครับอีเวนต์ตอนที่ เฟดประชุมเนี่ยก็ยังไม่รู้ตัวเลขนะว่าไอ้ตัวเลขการจ้างงานมันจะมีการ revise down เยอะขนาดนั้นนะฮะผมก็คิดว่านี่ก็เป็นเหตุผลที่ตลาดเขาคิดว่าเออเฟดตอนที่ทำอะยังไม่เห็นตัวเลขถ้าเห็นแล้วเขาน่าจะเปลี่ยนใจนะซึ่งอันนี้ก็คงมีคนไปถามเจอโรมโพเวลแหละว่าเออแล้วตัวเลขการจ้างงานที่ revise down เนี่ยมีผลกระทบ กับการตัดสินใจในครั้งถัดไปหรือไม่ใช่ไหมฮะถ้าเดาโดยมารยาทแกก็ตอบว่ามีอยู่แล้วล่ะอืมแต่แกก็คงอยากจะอยากดูตัวเลขก่อนนั่นแหละเพราะงั้นเนี่ยโทนที่ออกมาวันพรุ่งนี้ก็น่าจะเป็นลักษณะ wait and see หรือแบบกักกักซะมากกว่าอะไรเงี้ยซึ่งก็คงจะสร้างความไม่พอใจให้กับท่านประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์อยู่ดีใช่ไหมครับเพราะว่าท่านต้องการจะเห็น strong cut อ่าเร็วๆนี้อะไรเงี้ยผมก็เลยเกรงว่าตอนนี้นโยบายการเงินมันกลายเป็น politics ส่วนหนึ่งด้วยแล้วเราก็จะเห็นว่าแรงกดดันที่ไปสู่ member ของเฟดเองเนี่ยมันค่อนข้างสูงทีเดียวนะผมคิดว่าถ้าตัวเลขเงินเฟ้อมันไม่ได้ออกมาน่ากลัวมากในสัปดาห์ที่สองสิงหาคมได้ Let's say อยู่ประมาณสัก สามเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยนะฮะ ไม่ได้ขึ้นไป สี่ ไป ห้า อะไรเงี้ย ผมก็คิดว่าเฟดอาจจะจำเป็นจะต้องลดดอกเบี้ยลงตาม ตามความควรจะเป็นของข้อมูล แล้วก็ ถ้าเราดูแล้วจริงๆในเชิงหนึ่งก็ต้องบอกว่าตัวเลขการจ้างงานมันแย่ลงเยอะจริงๆแหละ เดือนล่าสุดเนี่ย เจ็ดหมื่นสามพัน ตำแหน่งเดือนก่อนนั้นเหลือแค่หมื่นกว่าอะไรเงี้ยมันมัน มันค่อนข้างหนักนะผมก็คิดว่าเออมันก็มีเหตุผลอยู่เพียงแต่ว่า Mood and Tone เนี่ยท่านก็ต้องกักไว้อยู่แล้วล่ะเพราะว่าเขาก็ไม่รู้จริงๆว่าตัวเลขออกมาสิงหา ที่จะประกาศกันยาจะเป็นอย่างไรนะครับ
ค่ะ ถ้า Mood and Tone ยังต้องเป็นลักษณะ wait and see นะคะตลาดเนี่ยจะกังวลหรือเปล่า ตลาดอยากเห็นถึงขั้นการยืนยันเรื่องสัญญาณว่าจะลดดอกเบี้ยนะคะ หรือว่าคือตลาดต้องการเห็นสัญญาณที่ดู dovish กว่านี้หรือเปล่าคะพี่โรจน์
ตลาดต้องการสัญญาณ dovish แน่นอนเพราะตลาด price in ไปแล้วว่าต้องลดเนาะ <laughs> ลดอาจจะต้องลดมากกว่าหนึ่งครั้งถึงจะพอใจซะด้วยซ้ำไปอะไรเงี้ยผมก็คิดว่าอันนี้ถ้าถ้า mood and tone ออกมาเป็นลักษณะ wait and see เองก็อาจจะสร้างความผิดหวังให้ตลาดเนาะเพราะว่า price in กันไปเยอะพอสมควรแต่ก็คิดว่าถึงแม้ว่ามันจะมีการสร้างความผิดหวังเองเนี่ยเอ่อ correction ของตลาดเองก็ไม่น่าจะรุนแรงมากนักผมก็คิดว่าถึงครั้งหน้าไม่ลดครั้งต่อไปก็ต้องลดอยู่ดีและจะลดเร็วกว่าเดิมอาจจะลดมากกว่าเดิมด้วยอะไรเงี้ยความหวังมันยังเป็นอย่างนั้นอยู่ผมก็เลยมองว่าเรื่องการลดดอกเบี้ยในรอบนี้ จะลดหรือไม่ลดเองก็ตามเนี่ย impact to market มันไม่ได้รุนแรงมาก เหมือนกับรอบก่อนๆที่ดอกเบี้ยมันอยู่สูงกว่านี้นะเพราะว่าทุกคนเข้าใจเหตุผลที่เกิดขึ้นได้นะครับ
ค่ะ แต่ correction ที่ว่าไม่แรงมากเนี่ย คือเพื่อให้ brace for impact นะคะ ตลาด คือมันจะมีเอฟเฟกต์ยังไงบ้างนะคะ หุ้นอเมริกาจะตกไหม ราคาทองจะเป็นยังไง แล้วก็สินทรัพย์ทั่วโลกน่าจะเคลื่อนไหวอย่างไรเพื่อ ติดตามการประชุมของเฟดรอบนี้ค่ะ
คือถ้าเราดูเนาะราคาหุ้นอาจจะตลาดหุ้นสหรัฐก็ได้นะฮะปรับย่อลงมาจริงๆแล้วนิดเดียวเอง เปอร์เซ็นต์กว่าๆเท่านั้นเองนะจากจุดสูงสุดที่เพิ่งทำกันไปนะนี่คือหลังจากที่มีความไม่แน่ใจว่าเฟดจะลดดอกเบี้ยหรือเปล่าในสัปดาห์นี้ที่ผ่านมานะฮะก็จะเห็นได้ว่ายังไม่ค่อยที่จะรับทราบไม่ค่อยได้ไม่ได้ price in เรื่องของการที่จะไม่ลดดอกเบี้ยไว้สักเท่าไหร่เพราะงั้นเนี่ยการปรับฐานที่อาจจะเกิดขึ้นเองเนี่ยผมก็มองใน range ประมาณสัก สามเปอร์เซ็นต์ สี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นไปได้อยู่แล้วแล้วก็เกิดขึ้นปกติเวลาเวลาที่ขึ้นมาต่อเนื่องแล้วมีการปรับฐานเนี่ยมันจะเกิดขึ้นอย่างเร็วนะแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้เป็น magnitude ที่ไหลลงไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยเพราะว่าอย่างไรก็ตามเนี่ย impact ต่อ inflation ถ้ามันไม่ได้ต่อเนื่องหรือมันเกิดขึ้นครั้งเดียวเองเนี่ยเราก็จะเข้าใจเลยว่าปีต่อๆไปมันก็จะค่อยๆ soft ลงมาได้ไม่มันเป็นแบบ one time adjustment นะฮะส่วนตลาดอื่นๆเนี่ยที่เราเห็นเนี่ยวันนี้ก็ยังถือว่า price in ค่อนข้างน้อยเนาะไม่ว่าจะเป็นตลาดเอเชียเองก็ดีตลาดในในยุโรปเองก็ดีหรือว่าตลาดอื่นๆในโลกเองก็ยังถือว่าอยู่ในระดับที่ค่อนข้างสูงอะเมื่อเทียบกับ ช่วงที่มีภาษีตอบโต้ต่างๆรุนแรงนะฮะผมก็เข้าใจว่าโดยส่วนใหญ่เองยังไม่ได้ aware เรื่องนี้เท่าไหร่ก็อาจจะต้องระมัดระวังเรื่องของการปรับฐานสักหน่อยนึง อันนี้เป็นภาพตลาดหุ้นนะ แต่ผมก็คิดว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยดอกเบี้ยก็ลดนะ
ค่ะ
จะช้าจะเร็วเนี่ยก็ลด เพราะงั้นเนี่ยก็ไม่ได้กังวลว่าในระยะยาวการปรับฐานในรอบนี้มันจะกลายไปเป็นจุดเริ่มต้นของขาลงนะฮะ ส่วนสินทรัพย์ประเภทอื่นอย่างพวกทองคำเองเนี่ยเราเห็นเนาะการปรับฐานในช่วงที่ผ่านมาจาก สามพันห้าร้อย ใช่ไหมลงมาจนถึง สามพันสามร้อย ต้นๆอะไรเงี้ยตอนนี้ก็ปรับขึ้นมาหน่อยนึงเนี่ยมันก็ price in เรื่องของการที่เฟดเนี่ยน่าจะมีการลดดอกเบี้ยนั่นแหละมันก็เป็นภาพเดียวกับที่เราเห็นในตลาดหุ้นคือทองคำลงทุนขึ้นนะเนาะก็เป็นเรื่องเดียวกันนะฮะผมคิดว่าทองคำเองก็อาจจะต้องพิจารณาประเด็นนอกจากประเด็นเรื่องดอกเบี้ยแล้วเนี่ยประเด็นเรื่องอื่นด้วยเนาะก็คือเรื่องของรัสเซียยูเครนอเมริกาที่กำลังคุยกันอยู่เนี่ยถ้าเกิดสมมติว่าหาหาห้างหาข้อตกลงกันได้เองเนี่ยทองคำเองก็จะมีการปรับฐานแรงๆสักรอบหนึ่งเพราะว่าตอนนี้กลายว่า geopolitical risk มันก็จะหมดไปจากโลกละเราไม่มีสงครามค้างอยู่อีกแล้วอะไรเงี้ยอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่อาจจะต้องเฉพาะเจาะจงทองคำลงไปนะแต่ตลาดหุ้นเองก็คงเป็นบวกในลักษณะนั้นนะส่วนตราสารหนี้อื่นๆเองเนี่ยเราจะเห็นว่าโดยเฉพาะตราสารหนี้สหรัฐนะฮะเริ่มมีการ price in เรื่องการคัดดอกเบี้ยไปแล้วเพราะว่า bond yield เนี่ยอย่างสิบปีเนี่ยลงมาจาก สี่จุดห้า ที่มันยืนอยู่ตลอดเนี่ยตอนนี้ก็ประมาณ สี่จุดสอง สี่จุดสาม แกว่งตัวแถวๆนี้เนาะแล้วก็ถ้าเรามองภาพของค่าเงินดอลลาร์สหรัฐเองเนี่ยวันนี้มันก็เริ่มยืนแถวๆสักเก้าสิบแปด บวกลบอยู่ตรงเนี้ยมาสัก สองสาม อาทิตย์ละก็เป็นระดับที่ระดับที่ย่อลงมาจากต้นปีเยอะแต่ก็เห็นเสถียรภาพของค่าเงินดอลลาร์สหรัฐมากขึ้นเนี่ยมันก็เลยมองว่าจากนี้ไปเองเนี่ยภาพความผันผวนตลาดหุ้นอาจจะมีตลาดโลกตลาดทุนโลกอาจจะมีอยู่บ้างนะที่เรื่องความกังวลเรื่องลดไม่ลดดอกเบี้ยเองแต่ระยะยาวถ้าเรามองภาพมันถอยมันภาพใหญ่ขึ้นนะก็คิดว่าเป็นโหมดที่นักลงทุนยังเป็น risk on อยู่คือยังยังยังแสวงหาผลตอบแทนอยู่ไม่ได้อยู่ในโหมดที่กังวลฮะ
ค่ะ ทีนี้คือกับหุ้นอเมริกานะคะ พี่รถมีคำแนะนำยังไงคะ โอกาสในการปรับฐานจะเกิดขึ้นในช่วงสั้นๆนะคะ แต่ว่าคือถ้าระยะยาวเป็น risk on เนี่ย เอ่อ เรารอปรับฐานแล้วเป็นจังหวะในการเข้าซื้อนะคะ หรือว่าคำแนะนำเป็นยังไงคะตอนนี้
คือหุ้นสหรัฐเนี่ยนะฮะถ้าเราสังเกตช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมันจะมีการเปลี่ยนแปลงไป หลายรอบต้นปีบอกว่าหุ้นขนาดใหญ่แพงแล้วใช่ไหมไปเข้าหุ้นขนาดเล็กไอ้
ค่ะ
Russell สองพัน ดีกว่าอ่ะพอประกาศงบมาจริงๆ Russell สองพัน กำไรหดใช่ไหมอ่าหุ้นขนาดใหญ่ยังโตได้เยอะอยู่อย่างเงี้ยมันก็เริ่มไหลกลับมาอีกแล้วช่วงหลังเราเห็นเรื่องใกล้ตัวเราเนาะเรื่อง disruption ของ เอ ไอ ต่างๆที่มันเกี่ยวข้องกับ นี่มันเกี่ยวกับตัวเราละเริ่มมีการลดตำแหน่งงานต่างๆเริ่มมีการพูดถึงเอา เอ ไอ มาทดแทนการทำงานต่างๆเองเนี่ยสิ่งเหล่านี้มันเป็นผาที่เราเห็นชัดเจนว่าการเติบโตของตลาดหุ้นสหรัฐเองก็ตามเนี่ยมันก็จะมีลักษณะของ K-shape อ่ะคือมันจะมีอุตสาหกรรมที่ disrupt ชาวบ้านแล้วกำไรมันโตขึ้นกับอุตสาหกรรมที่ถูก disrupt แล้วกำไรมันลดลงเวลาการเติบโตไอ้พวกบังเอิญว่าไอ้พวกตัวที่ disrupt มันเป็นตัวใหญ่เนี่ยมันก็จะลาก index ขึ้นเนาะแต่ว่าแต่ว่าไอ้ตัวที่โดน disrupt เนี่ยถึงมันจะตัวเล็กอะแต่ว่าพอมันโดน disrupt เนี่ยกำไรมันก็ค่อยๆหายแล้วก็ธุรกิจมันก็จะค่อยๆแยกกันออกมาบริษัทใหญ่ก็จะไป take over พวกนี้เข้ามาอยู่ในหมดเรื่อยๆเพราะงั้นเนี่ยผมก็คิดว่ามันเป็น selective นะผมยังยืนยันอยู่ว่า ยืนยันอยู่ว่าไอ้การเติบโตของสหรัฐเนี่ยไม่ได้เป็นไปตามเศรษฐกิจแน่นอน มันเป็นไปตามธุรกิจของบริษัท เพราะงั้นเนี่ยเราก็ควรจะเลือกธุรกิจที่ไปเป็นคน disrupt เขาอะเนาะนัยยะก็คือธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับนวัตกรรมต่างๆ เอ ไอ เทคโนโลยีต่างๆที่เป็นพวกดิจิตอลอ่าตรงเนี้ยซึ่งมันจะช่วยให้การทำงานมีประสิทธิภาพมากขึ้น หรือว่าเป็นการเปิดโอกาสใหม่ๆให้กับธุรกิจต่างๆมากขึ้นที่ไม่เคยทำได้ก็ทำได้เพราะนวัตกรรมเนี่ยผมว่าพวกนี้ก็ยังเป็นตัวที่ disrupt ต่อไปนะก็ยังเป็นลักษณะของการ buy หุ้นในกลุ่มเทคโนโลยีต่างๆอยู่นะแล้วก็ path ของ เอ ไอ วันนี้มันแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้นเองนะ roadmap ของมันเองยังไม่ได้คุยกันแค่ปีนี้ปีหน้าหรอกเราคุยกันห้าปีสิบปี แล้วก็นานกว่านั้นอีก ผมก็คิดว่าเราเรา stick กับหุ้นที่มันมีนวัตกรรมจะดีกว่านะครับแต่ว่าการปรับฐานลงมาของภาพรวมตลาดเองก็เป็นโอกาสเนาะในการซื้อเพียงแต่ว่าซื้อก็เลือกซื้อให้มันให้มันเป็นอุตสาหกรรมที่ได้ได้เปรียบจากเรื่องนี้ก็แล้วกันนะเมื่อผมไม่ใช่ไม่ได้เป็นคำแนะนำในลักษณะที่ buy เอส แอนด์ พี ห้าร้อยอะไรลักษณะอย่างนั้นมันก็จะมี impact ไม่เท่ากันนะครับอันนั้นคือฝั่งของร้านตัวตลาดหุ้นอื่นๆเองจริงๆแล้วผมว่ามันมีหลายตลาดนะที่ under value อยู่นะโดยเฉพาะตลาดหุ้นในฝั่งเกิดใหม่เนี่ยมีเยอะเลยทีเดียวนะฮะว่าก็คิดว่าเป็นโอกาสที่อาจจะไปลองเลือกดูเหมือนกันโดยเฉพาะประเทศที่เรื่องของภาษีมันนิ่งไปแล้วนะฮะเราก็จะเห็นหลายประเทศแล้วก็เริ่มที่จะวางแผนทำธุรกิจต่อละเกาหลีญี่ปุ่นอ่าหรือ Southeast Asia เองก็มีหลายประเทศที่น่าสนใจนะผมก็คิดว่ากลุ่มนี้อาจจะไม่ได้เป็นนวัตกรรมจ๋าๆอาจจะมีอยู่บ้างในบางส่วนของตลาดนะแต่ว่าภาพรวมผมมองว่าด้วยความที่มันถูกอะเราก็คงยังเห็นเงินที่มันไหลมาจากพวกตลาดพัฒนาแล้วโดยเฉพาะยุโรปที่มันราคามันค่อนข้างแพงเนี่ยก็น่าจะมีเริ่มมีการกลับเข้ามาทางฝั่งเอเชียหรือว่า emerging market ต่างๆบ้างผมว่าก็น่าสนใจเหมือนกันเนาะเพียงแต่ว่าตลาดพวกนี้มันอาจจะไม่ใช่ตลาดที่เราจะให้น้ำหนักได้เยอะแล้วก็ถือไปนานๆเพราะว่าที่สุดแล้วเนี่ยการเติบโตมันก็จะชะลอตัวลงเนาะจากเรื่องของ innovation ต่างๆที่มันเข้ามา disrupt ครับ
ค่ะ แล้วคือถ้าแบบนี้นะคะ คือเดี๋ยวขออนุญาตแยกเป็นฝั่งอเมริกาก่อนนะคะ คือถ้า เอส แอนด์ พี ไม่ใช่นะคะ คือใครที่เชี่ยวชาญ หรือว่าอยากจะซื้อรายตัวเนี่ย ก็คงก็ก็คงเป็นอีกหมวดหนึ่งนะคะ หรือว่าคือถ้าอีกด้านหนึ่งเนี่ยซื้อดัชนี อยากซื้อ NASDAQ ไปเลยเนี่ย อันนี้คือจะเจาะจง scope ตรงก่อนหรือเปล่า เพราะยังไงก็ตามก็จะมีกลุ่มที่เป็นตัว growth หรือว่าหุ้น tech ที่ เป็นผู้นำอยู่แล้วมาอยู่ในกระดานนี้ค่ะ
คือ NASDAQ เนี่ยมันเป็นดัชนีของหุ้นที่เป็นเทคโนโลยีอยู่แล้วเนาะแล้วก็กลุ่มพวกนี้มันคือตัวที่ drive การเติบโต เอส แอนด์ พี ห้าร้อยแหละเอาจริงๆแล้วอ่ะนะมันก็มีหลายๆตัวที่มัน list ทั้งคู่อ่ะอยู่ในทั้งสอง index นะฮะอ่าผมก็คิดว่ามันก็เป็นทางเลือกหนึ่งเนาะสำหรับท่านที่อาจจะไม่ได้เก่งหรือสนใจในแง่การเลือกหุ้นแต่ก็เชื่อมั่นนะว่าไอ้นวัตกรรมเนี่ยมันจะเป็นตัว lead การเติบโตและกำไรของบริษัทจดทะเบียนเหมือนกับที่เป็นมาในช่วงสาม สี่ปีที่ผ่านมาการลงทุนในดัชนีหุ้นที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีหรือว่ากองทุนที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีเองเนี่ยก็เป็นทางเลือกที่น่าสนใจนะให้ผู้จัดการกองทุนจัดการไปหรือไม่งั้นก็ลงมันกระจายตาม
ค่ะ
index ไปเลยนะเพราะว่ากลุ่มพวกนี้มันก็จะตัดขาดจากอุตสาหกรรมที่โดน disrupt อย่างน้อยๆมันก็มีตัวที่มัน disrupt ชาวบ้านอยู่ในนั้นน่ะถึงมันจะ disrupt กันเองข้างในก็เหอะนะฮะแต่ผมก็คิดว่ามันก็เป็นตัวหนึ่งที่ที่เป็นทางเลือกได้นะสำหรับคนที่อยากจะลงในลักษณะของ sector หรือว่า industry ที่ที่ไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นหุ้นตัวใดๆนะครับ
ค่ะ แล้วคือท่านเลือกหรือว่าจำเพาะเจาะจงนะคะ คือคนไทยรู้จักอย่างมากนะคะ เอ่อ ก็คือพวกเจ็ดนางฟ้านะคะ แต่ว่าคืออาจจะไม่ใช่ทุกบริษัทก็ได้นะคะ ที่จะมี growth ที่ดี หรือว่าคือในกลุ่มเจ็ดนางฟ้านะคะ ก็ เอ่อ ยังมีกลุ่มที่เป็น เอ่อ ตัวท็อปอยู่ แล้วก็ performance อาจจะดีกว่า อย่างเช่นเราเคยเห็น Nvidia นะคะ หรือว่า เอ่อ Microsoft หรือ Meta นะคะ เอ่อ พี่โรจน์ ให้วิวยังไงกับเจ็ดนางฟ้านะคะ ดีทั้งหมดเจ็ดตัวเลย หรือว่าคือหุ้นไหนคือหุ้นเด่นที่สุดในเจ็ดนางฟ้าตอนนี้
คืออย่างนี้ฮะเวลาพูดถึงเจ็ดนางฟ้าผมก็ถามตัวเองเสมอทำไมต้องเจ็ดนะเออ why not why not eight อะไรอย่างเงี้ยนะฮะในความเป็นจริงมันไม่ได้เป็นนัยยะหรอกว่ามันจะเป็นตัวเลขเท่าไหร่ แต่ผมคิดว่า from time to time นะจากนี้ไปอ่ะจำนวนนางฟ้ามันเยอะขึ้นเรื่อยๆ ความหมายคือว่าความแตกต่างระหว่างบริษัทที่มันเป็นนวัตกรรมอ่ะกับบริษัทที่มันไม่มีอ่ะมันจะยิ่งห่างออกไปอีกไอ้คนที่มันใหญ่อยู่แล้วมันจะใหญ่ขึ้นไปมากกว่านี้อีกเพราะงั้นไอ้ market cap ระดับหนึ่งล้านล้านที่วันนี้มันเป็นเส้นสุดท้ายของนางฟ้าคือ
ค่ะ
Tesla เนี่ยมันจะถูกยกขึ้นไปอีก หรือก็จะมีบริษัทที่มันหนึ่งล้านล้านมากกว่านั้นนะอย่างวันเนี้ย OpenAI เองก็กำลังหา way ในการเข้าตลาดอยู่นะระดมทุนงวดล่าสุดเนี่ยมันก็ห้าแสนล้านกันไปละผมว่านี่ก็มีศักยภาพที่เข้าปุ๊บก็จะเป็นล้านล้านแล้วติดนางฟ้าไปเลยนะฮะมันก็เป็นไปได้นะผมก็คิดว่าเนี่ยมันเป็นกลุ่มที่น่าสนใจ
ค่ะ
แล้วก็ในบรรดานางฟ้าเจ็ดตัวที่มีอยู่ในปัจจุบันเองเนี่ยถ้าเราแบ่ง กลุ่มของกลุ่มนางฟ้าด้วยกันเองเนี่ยก็จะมีกลุ่มที่เป็นนวัตกรรมจริงๆที่เป็น เอ ไอ เนี่ยประมาณสักหกบริษัทอะไรเงี้ยอาจจะมี Apple อ่ะที่ไม่ค่อยเกี่ยวเท่าไหร่นะเป็นลักษณะ consumer tech ซะมากกว่าอะไรเงี้ยเพราะงั้นเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยมันก็จะกลายเป็นว่า Apple เองก็จะถูกมองในมุมที่ว่าอาจจะไม่ได้เป็นเจ้าของนวัตกรรมต่างๆที่ที่เป็น disruption ในปัจจุบันแต่ว่าเป็นเจ้าของลูกค้าที่ถืออยู่นะส่วนไอ้ที่เหลือเองนางฟ้าตัวใหญ่ๆที่ทำพวก เอ ไอ ของตัวเองเนี่ยจะเป็น Microsoft Google Amazon Meta ก็ดีเนี่ยมันอยู่ในการแข่งขันเนาะของธุรกิจที่พยายามจะเป็นผู้ชนะให้ได้รวมถึง Tesla ก็ด้วยแต่ Tesla เขาไปพัฒนาอยู่ใน เอ็กซ์ เอ ไอ ซึ่งมันอยู่นอกจาก conglomerate ของ Tesla นะฮะแต่ว่าก็ก็เป็นกลุ่มเดียวกัน จะมีแค่คนเดียวอ่ะที่ได้ประโยชน์จากทุกคนแข่งกันคือ Nvidia เนี่ย structure ปัจจุบันของของนางฟ้าเป็นอย่างเงี้ยคนที่ไม่เกี่ยวกับ tech มากนัก คนที่เป็นคนขายจุดขายจอบขายเสียมให้กับบริษัทอื่นๆและไอ้คนที่แข่งขันกันอยู่อีกห้าบริษัทเนี่ยผมก็มันก็ต้องดูกันต่อไปนะว่าในในบันอมองห้าคนที่แข่งกันอยู่เนี่ยใครจะเป็นผู้ชนะแต่ผมเชื่อว่าผู้ชนะอาจจะมีมากกว่าหนึ่งรายเพียงแต่ว่ามันจะไม่ได้อยู่นอกจากห้าคนนี้มันก็จะวนๆแถวๆนี้แหละนะฮะก็คิดว่าจริงๆก็ทั้งทุกคนก็น่าสนใจเนาะในเชิงของ valuation เองเนี่ยบริษัทที่มันพัฒนา เอ ไอ จริงๆมันก็ไม่ได้แพงเวอร์มันก็มีแค่ Tesla คนเดียวที่ valuation อาจจะดู excessive หน่อยแต่ที่เหลือเองเนี่ยผมก็คิดว่าสมเหตุสมผลนะ พี อี ratio ระดับ สามสิบสี่สิบ เท่าเนี่ยเมื่อเทียบกับอนาคตที่มันจะไปต่อได้มันก็ยังมันก็ยัง justify ได้อะเมื่อเทียบกับกำไรที่มันเติบโตนะอันนี้ก็ก็ก็เป็นทางเลือกในการลงทุนแล้วกันว่าจะลงเจ็ดตัวจะลงแปดตัวใส่ตัวอื่นเข้าไปด้วย ที เอส เอ็ม ซี มีอีกหลายตัวเนาะที่มันไม่ได้อยู่นางฟ้าแต่ผมว่าเอาว่าผมคิดว่าอุตสาหกรรม เอ ไอ เนี่ยมันยังไปต่อได้อีกเยอะตราบเท่าที่เรายังเห็นว่าเรายังมีงานทำจากการที่ยังไม่โดน disrupt เนี่ยก็แปลว่ามันยังไม่ถึงจุดที่เป็นปลายทางถึงที่เป็นปลายทางทุกคนต้องเอามาใช้แล้วมันก็จะเห็นแล้วว่าเออตำแหน่งงานมันก็จะค่อยหายก็จะเริ่มบ่นแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยแต่ว่ามันเป็น มันเป็นวัฏจักรสมัยที่เรามีเครื่องจักรไอน้ำอ่ะคนก็ตกงานแบบนี้แหละใช่ไหมแต่มันก็กลับมาได้ด้วยการพัฒนาเป็นอย่างอื่นแทนไงมันก็ต้องปรับตัวไป
ค่ะ ในสัญญาณในเมืองไทยก็เราก็จะเริ่มเห็นบริษัทใหญ่ที่เริ่มที่จะมีการ ลดจำนวนของพนักงานนะคะ แล้วก็แน่นอนว่าเทรนด์ก็น่าจะเดินไปในทางนั้นต่อไปนะคะ คือในต่างประเทศเราไม่ค่อย
ครับ
question นะคะ การเติบโตของสาย เอ ไอ นะคะ หรือว่าการไปต่อของกลุ่มที่เป็นนวัตกรรมนะคะ แต่คือถ้ากลับมาในฝั่งของตลาดไทยนะคะ เผื่อให้กับนักลงทุนที่ยังลงทุนในตลาดไทยอยู่ แล้วก็ติดตามเราวันนี้นะคะ พี่รถแนะนำยังไงบ้าง เราไม่ได้มีเทคจ๋าๆให้เขาเลือก เรายังอิงกับการเติบโตของเทคได้ไหม หรือว่าคือถ้ามาอยู่ในไทยเนี่ย เราก็ต้องทำใจว่าเราจะไปในสายที่เป็น value นะคะ หรือว่าเป็นสายที่เป็นหุ้นที่เป็น non tech
คือคืออย่างนี้ฮะไอ้ความหวังว่าเราจะเป็นประเทศผู้นำเทคโนโลยีหรือคิดค้นนวัตกรรมต่างๆที่เป็น tech เนี่ยจะค่อนข้างยากหน่อยนะเราไม่ได้มี structure ที่สอดคล้องแต่ว่าเราสามารถจะหาบริษัทที่นำเทคโนโลยีต่างๆมาใช้ให้เกิดประโยชน์แล้วสามารถจะแย่งชิง market share disrupt คู่แข่งได้อันนี้ผมว่าเราเห็นอ่าแล้วงั้นคำว่า growth ในเมืองไทยเนี่ยไม่ใช่การนำประดิษฐ์สิ่งใหม่ๆแล้วแต่เป็นการนำสิ่งใหม่เนี่ยเข้ามาพัฒนา efficiency ตัวเองให้มันชนะคู่แข่งได้นะวันนี้เราก็เริ่มเห็นหลายๆบริษัทเริ่มปรับตัวแล้วเนาะเอา เอ ไอ มาใช้ลดพนักงานแล้วก็ปรับวิธีการทำงานต่างๆให้มัน lean ขึ้นอะไรเงี้ยผมว่ากลุ่มพวกนี้จะเป็นกลุ่มที่สามารถจะ maintain ไม่ใช่ไม่ใช่แค่ maintain ด้วยจะขยาย margin ของธุรกิจตัวเองได้แล้วก็กินแชร์ของคนอื่นเพราะฉะนั้นผมมองว่าในเมืองไทยเนี่ยมันไม่ได้เป็นลักษณะว่าโตไปด้วยกันนะมันจะเป็นลักษณะว่าคนนี้ไปแย่งชิงแชร์คนนั้น disrupt ตลาดนั้นตลาดนี้เองมันก็ต้องเน้น selective มากขึ้นไปอีกเนาะเพราะว่าในภาพรวมของตลาดเองไม่ได้เป็นตลาดที่มันมีนวัตกรรมสูงมากเพราะงั้นคำแนะนำของผมคิดว่าวันนี้อีเวนต์วันนี้เองก็ตามที่ดัชนีมันขึ้นมาแต่ละพันสองร้อยกลางๆเนี่ยก็ยังมองว่ามีหลายบริษัทนะฮะที่ valuation มันค่อนข้างถูกในเชิงที่ว่าถ้าเรามองให้ยาวๆไป sentiment ตลาดกลับมาปกติเองบริษัทพวกนี้ historical trade กันระดับ พี อี ที่สูงกว่านี้มากนะแต่วันนี้มันถูกกดลงมาจากความไม่แน่ใจต่างๆที่เกิดขึ้นกับเศรษฐกิจไทยก็ดีการเมืองไทยก็ดีหรือว่า disruption ก็ดีนะผมก็ตั้งข้อสังเกตว่าให้ลองดูหาบริษัทที่ปรับตัวได้เร็วนะคือเอานวัตกรรมมาใช้ได้เร็วพวกนี้ก็จะได้เปรียบในเชิงแข่งขันแล้วก็ธุรกิจที่ valuation ต่ำๆจริงจะบอกว่ากลุ่มสถาบันการเงินนี่ก็ พี อี ต่ำมากนะเมื่อเทียบกับในอดีตแล้วก็กลุ่มธุรกิจหลายๆอุตสาหกรรมก็ต่ำเหมือนกันเพียงแต่ว่ามันมีต่ำแบบที่กำลังโดน disrupt หายกับต่ำแบบที่มันสามารถจะเอามาใช้แล้วกลับมาได้เนี่ยก็ต้องแยกแยะเนาะในว่ามันแตกต่างกันไปเราประเทศเรายังมีความได้เปรียบอีกหลายอย่างนะที่ที่มัน disrupt ไม่ได้นะเรื่องของ hospitality การดูแลลูกค้าต่างๆหรือว่าเรื่องของ geo อ่า location ของเราที่ได้เปรียบหรือว่าธุรกิจบริการที่เรามีความได้เปรียบเองผมว่าคิดว่าก็ยังมีจุดเด่นตรงนี้อยู่นะก็ยังสามารถลงทุนได้เพียงแต่มันจะไม่เหมือนสมัยก่อนที่เราสะ เซ็ต ห้าสิบ หรือว่าเราลงแบบสุ่มๆอะไรเงี้ยนะมันก็จะมีความเฉพาะเจาะจงมากขึ้นมาอีกผมคิดว่าเหมือนกันนะครับจะเป็นอเมริกาก็ดีหรือว่าจะเป็นเราก็ดีอ่ะมันก็จะมีกลุ่มบริษัทที่ปรับตัวได้และอยู่รอดกับกลุ่มบริษัทที่ถูกทิ้งเอาไว้ข้างหลังแล้วก็ค่อยๆเล็กลงไปเรื่อยๆเราก็มั่นใจว่าเราไปอยู่ในบริษัทที่มันอยู่ ในกลุ่มที่มันเอาตัวรอดได้ก็แล้วกัน
โอเค ครบถ้วนค่ะ วันนี้ได้ประโยชน์มากๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะพี่โรจน์ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ มุมมองจาก พี่โรจน์ชาตรี วันนี้เราก็ได้คุยกันทั้งภาพของ เอฟ โอ เอ็ม ซี Minutes นะคะ Key Takeaway สำคัญสำคัญและสิ่งที่จะนำไปสู่แนวโน้มการแถลงการของประธานเฟดในรอบนี้นะคะ ซึ่งแนวโน้มก็อาจจะออกมาในโทนที่ยังคงต้องรอดูข้อมูลนะคะ อาจจะไม่ใช่ข้อมูลที่จะเป็นบวกกับตลาดมากนักนะคะ ดังนั้นการ ต้องเตรียมตัวรับกับการปรับฐานของตลาดเนี่ยอาจจะได้เห็นนะคะ ทั้งหุ้นทั้งทองคำด้วยนะคะ แต่ว่าในฝั่งของการเลือกลงทุนนะคะ แม้ว่าช่วงสั้นๆจะมี noise จากเรื่องของดอกเบี้ยของเฟดที่อาจจะยังคงต้องรอ wait and see ว่าจะลดหรือไม่ แต่ว่าภาพใหญ่ๆยังไงก็ตามนะคะ มุมของพี่โรจน์ก็เชื่อว่าดอกเบี้ยก็ต้องลดอยู่แล้วนะคะ ต้องเป็นขาลง ดังนั้นในภาพของการลงทุนที่เป็นภาพใหญ่ก็ยังเป็นโหมด risk off เป็นโหมด risk on นะคะ ที่จะลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงได้อยู่ ตลาดหุ้นอเมริกาก็ยังคงเป็นตลาดใหญ่เบอร์หนึ่งนะคะ ที่มีหุ้นที่แข็งแกร่ง หุ้นนวัตกรรมนะคะ แล้วก็หุ้นที่เป็นเมกะเทรนด์โลกที่เริ่มเห็นอย่างชัดเจนแล้วนะคะ ตั้งแต่ปัจจุบันเป็นต้นไปเลยสำหรับการเข้ามาของ เอ ไอ ใน การผลักดันการเติบโตของธุรกิจและก็อุตสาหกรรมต่างๆ ดังนั้น หุ้นที่เป็นสายเทคก็ยังคงเป็นตัวนำที่น่าลงทุนนะคะ หรือว่าดัชนีที่เป็นดัชนีในกลุ่มเทคโนโลยีอย่าง NASDAQ ก็เป็นกลุ่มที่ค่อนข้างจะมีโอกาสในการเติบโตที่สูงนะคะ คือถ้าไม่ได้มีเวลาทำการบ้านหุ้นรายตัวนะคะ NASDAQ ก็เป็นทางเลือกที่ดี ในฝั่งของตลาดหุ้นโซนเอเชียที่เป็น under value แล้วก็มีเน้นในกลุ่มเทคนะคะ ตลาดเกาหลี ตลาดญี่ปุ่นก็ยังเติบโตได้นะคะ ตลาดหลายๆตลาดในอาเซียนก็โตได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ กระทั่งในบ้านเราหุ้นที่อิงกับการนำเทคโนโลยี เอ ไอ มาพัฒนาปรับตัวก็จะเป็นหุ้นที่น่าจะมีโอกาสในการ growth ต่อเนื่องนะคะ หรือว่าอีกด้านหนึ่งเลยก็คือหุ้นที่เรามีความรู้ความเชี่ยวชาญในเชิงของการให้บริการที่เป็นพื้นฐานที่ยังคงมีความโดดเด่นความได้เปรียบนะคะ แล้วก็ไม่ถูก disrupt โดย เอ ไอ ส่วนนี้เนี่ยก็ยังมีให้เลือกอยู่ในตลาดหุ้นไทยในกลุ่มที่เป็น wellness hospitality นะคะ นี่ก็เป็นคำแนะนำในการลงทุนสำหรับเช้าวันนี้นะคะ หมดเวลาสำหรับ First Up ค่ะ พรุ่งนี้เรามาเจอกันใหม่นะคะ กีตาร์และทีมงานลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
Government officials will continue to inform as this story unfolds.
ลองไปเกาะติดทั้งตลาดหุ้นตลาดทุนค่าเงินบาทลองไป